สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูฝ้ายนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตะลุยทำโจทย์ปัญหานะคะ หลังจากที่ดูคลิปไปแล้วนะคะ คุณครูสอนเกี่ยวกับทำโจทย์ปัญหาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโจทย์ปัญหานะคะ ในหน้า 88-89 นะคะ ทั้ง 4 ข้อนี้ จะทำอย่างไรนะคะ ครูจะไม่ให้เด็กๆทำเองนะคะ เราจะ ทำไปพร้อมๆกันเนาะ จะได้ไม่ยากสำหรับเด็กๆเกินไปนะคะ พร้อมหรือยังคะ สู้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ มาที่โจทย์แรกนะคะ หน้า 88 ของเรานะคะ เราต้องอ่านทำความเข้าใจโจทย์ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าโจทย์บอกอะไรเราบ้าง ถูกไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ทำไมคะ ถามหรือโจทย์อยากรู้นั่นเอง สิ่งที่โจทย์บอกมาดูซิ มาค่ะ แก้วน้ำของใบบัวสูง 18 เซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก แก้วน้ำของต้นกล้าสูง 12 เซนติเมตร มีตัวเลขนะคะ คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ แก้วน้ำของต้นกล้าเตี้ยกว่าแก้วน้ำของใบบัวกี่เซนติเมตร เห็นไหมคะ มีคำว่าอะไรโผล่มาเด็กๆ มีคำว่าเตี้ยกว่าโผล่มา แปลว่าเป็นการเปรียบเทียบจากรูปนะคะ แก้วน้ำของใบบัวสูง 18 เซนติเมตร ต้องเป็นใบนี้แน่นอน เพราะว่าเป็นเลขสูง ถูกไหมคะ สูง ต่อไปแก้วน้ำของต้นกล้าสูง 12 12 อยากรู้ว่าเตี้ยกว่าเท่าไหร่ก็คือส่วนสูงที่มันขาดหายไปนั่นเองค่ะ ส่วนสูงตรงเนี้ยที่มันขาดหายไป เขาเรียกว่าเตี้ยกว่าเท่าไหร่ ดังนั้น ถามเปรียบเทียบแบบนี้ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรคะ นักเรียนต้องเขียนคำว่าประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้ทำยังไงคะ นำเลข2ตัวมาทำไมกันคะเด็กๆ เจอคำว่าเตี้ยกว่าคำถามเปรียบเทียบนะคะ เป็นคำถามเปรียบเทียบหรือโจทย์อยากรู้นะ นำเลข2ตัวมาลบกันค่ะ 18 ลบ 12 เท่ากับสี่เหลี่ยม เขียนตามคุณครูเลย คราวนี้คิดยังไง บรรทัดต่อไปค่ะ เขียน 18 ลบ 12 ค่ะ มันกำมือนะ 12 ไปหา 18 12 แล้วก็ 13 14 15 16 17 18 กี่นิ้วคะ 6 ค่ะ นะคะ 6 ดังนั้นด้านล่างนะคะ ตอบแก้วน้ำของต้นกล้าเตี้ยกว่าแก้วน้ำของใบบัว ข้อความนี้นะคะ ก็คือเป็นการยกข้อความสิ่งที่โจทย์อยากรู้หรือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ มาทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ยกข้อความสีฟ้าลงมา แล้วก็เว้นช่องว่างไว้ว่าให้เติมว่าต่างกันเท่าไหร่ ก็คือนักเรียนนำคำตอบเลข6เนี่ยมาเติมเลย แต่เติมเป็นเลขไทยค่ะ ไม่ยากนะคะไม่ยาก ใครไม่ทันกดหยุดไว้ใครทันแล้วไปต่อเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านโจทย์นะเราต้องอ่านโจทย์นะคะเหมือนเดิมจะมีสิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์บอก2ข้อความค่ะอาคาร A สูง24เมตรอุ้ยขอเปลี่ยนสีได้ไหมอะ สีฟ้าโอเคขอเป็นสีเหลือง อาคาร A สูง24เมตร อาคาร B สูงกว่า A อยู่6เมตร อาคาร B สูงกี่เมตร โอเค ขีดได้แล้วสิ่งที่โจทย์บอกคือ A สูง24แล้วบอกอะไรอีก B สูงกว่า A อยู่6เพราะนั้นต้องแยก A กับ B ให้ออกแล้วเด็กๆตึกไหน A ตึกไหน B รู้ไหม ไม่รู้เลยนะแต่ดูดีๆนะคะเขาบอกว่า B สูงกว่า A เพราะนั้นอันไหนสูงคะเพราะนั้นอันนี้เป็นตึก B ค่ะ เพราะ B ต้องสูงกว่า A ถูกไหมคะอันนี้เป็น A โอเคไหม คราวนี้มาเขียนคำตอบนะคะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกอาคาร A สูง24เมตรเขียน24ไป A สูง24ส่วน B สูงกว่า A 6เมตรสูงกว่าคือสิ่งที่สูงมันสูงเกินมาเนี่ย สูงเกินมา6เมตรค่ะส่วนสูงตรงเนี้ย ที่มันเกินเพื่อนมาเนี่ยเรียกว่าสูงกว่า6เมตร ไฟใช้ 6m นะคะ อย่างนี้เขาจึงอยากรู้ว่าตึกเนี่ยตึก B ทั้งหมดเนี่ย สูงเท่าไหร่ ทำไงอ่ะ เด็กๆทำไงคะ อยากรู้ความยาวของตึก B ทั้งหมดเลยว่าสูงเท่าไหร่ ทำยังไงเอ่ย งงไหมเอ่ย ก็ระดับส่วนสูงนะคะส่วนที่มันตึก A สูงเท่ากับเพื่อนใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะส่วนนี้สูงเท่าไหร่คะ ส่วนนี้นะคะที่เท่ากับ A นะคะก็คือ24เมตร บวกส่วนที่มันสูงเกินส่วนนี้ เท่าไหร่คะ6เมตรก็จะได้ทำไมคะเอา2อันนี้มาทำไมกันคะ เอา2อันนี้มาทำไมกัน นำเลข2ตัวมา บวกกันค่ะเพราะฉะนั้น24บวก6เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ ทันไหมคะ โจทย์ยากนะ ครูฝ้ายบอกเลยว่ายาก ครูเลยพาทำพร้อมกัน ดังนั้น24บวก6ได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ นับ24ไว้ในใจนะคะแล้วชูมา6นะคะ24นับต่อแล้วเป็นอะไร25 26 27 28 29 30ค่ะ ต่อ30 นักเรียนจะวาดและจะเขียนแบบที่คุณครูเขียนได้เลยนะคะเพื่อนักเรียนเข้าใจนะ ข้อนี้นะบางคนผู้ปกครองยังตอบไม่ได้เลย หนูเก่งลูกหนูตอบได้นะโอเคต่อไปค่ะตรงคำว่าตอบอาคาร B สูงเท่าไหร่คะ ก็นำเลข30นี้ลงมาเขียนด้านล่างได้เลยแต่เขียนเป็นเลขอะไรคะเด็กๆเลขไทยค่ะเขียนไปเลย ไม่ยากนะ ต่อไปค่ะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ข้อถัดไปกันนะคะ มาดูสิ่งที่โจทย์บอกก่อนเลยขนมปังฮอทดอกยาว14เซนติเมตร ไส้กรอกยาว20เซนติเมตร ในสิ่งโจทย์บอกนะคะตัดไส้กรอกให้ยาวเท่ากับขนมปังไส้กรอกส่วนที่เหลือจะยาวกี่เซนติเมตร นักเรียนเข้าใจไหมคะเมนูนี้จะทำให้ดีนะคะน่ากินนะคะก็คือตัวไส้กรอกกับขนมปังต้องยาวเท่ากัน คราวนี้มาดูจากภาพตรงนี้ เห็นภาพตรงนี้ไหมคะ ดันไปซื้อ ขนมปังยาวเท่าไหร่คะ ขนมปังยาว14เซนติเมตรแล้วไส้กรอกยาวเท่าไหร่20เซนติเมตรมันไม่เท่ากัน เมื่อไม่เท่ากันต้องทำยังไงคะเด็กๆตัดไส้กรอกออกใช่ไหมคะเพื่อให้ยาวเท่ากับขนมปัง ตัดออกค่ะ แบบนี้ถูกไหมคะ เมื่อตัดแล้วโจทย์อยากรู้ว่าส่วนที่เนี่ยส่วนที่ไส้กรอกออกไปเนี่ยยาวกี่เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะคิดยังไงคะประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะเป็นยังไง คิดสิ อยากรู้ว่าไส้กรอกส่วนนี้ที่ตัดออกไปยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตอนแรกไส้กรอกยาวเท่าไหร่คะ20ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไส้20ต้องเป็นตัวตั้งคราวนั้นเอาขนมปังมาวางทาบถูกไหมคะ เอาขนมปังมาวางทาบ แล้วตัด แปลว่าทาบกับเลขอะไรคะเลข14นั่นเองหมายความว่าส่วนนี้ไส้กรอกส่วนนี้ก็ต้องยาวเท่าไหร่คะ ชิ้นนี้ต้อง14ดังนั้นชิ้นนี้ต้องเท่าไหร่คะถึงจะรวมกันเป็น20ทำยังไงคะ ควรจะเป็นเลขมากหรือเลขน้อย ไส้กรอกที่หายไปที่ตัดออกไป ฝั่งนี้เป็น14ฝั่งนี้เป็นเท่าไหร่ทำยังไงคะ นำมา ลบกันค่ะ20ลบ14ได้เท่าไหร่ ข้อนี้คิดเองนะทำเองครูฝ้ายบอกให้ประโยคสัญลักษณ์20ลบ14ได้เท่าไหร่คะ เขียนออกมา นักเรียนเติมตรงนี้เอง เติมเอง วิธีคิดคือนะ14ไปหา20ได้เท่าไหร่จากนั้นมาเขียนตรงตอบตอบตรงนี้ค่ะไส้กรอกส่วนที่เหลือยาวเท่าไหร่ตอบเป็นเลขอะไรคะ เลขไทยค่ะ โอเคนะ ใครเขียนไม่ทันนะคะกด หยุดเอาไว้ก่อนแล้วลอกใครทันแล้วไปข้อถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ มาอ่านโจทย์กันดีกว่า สิ่งที่โจทย์บอกคือแม่ช้างสูง3เซนติเมตร ลูกช้างสูง1เมตร แม่ช้างสูงกว่าลูกช้างกี่เมตรมีคำว่าสูงกว่าโผล่มา บอกความสูงของแต่ละ ตัวมาเรียบร้อยเลยแล้วมีคำว่าสูงกว่ากี่เมตรแปลว่าเป็นคำถามที่ทำไมคะถามเพื่อ เปรียบเทียบใช่ไหมคะเปรียบเทียบ คุณแม่นะคะคุณแม่แม่ลูกช้างนะแม่ช้าง แบบหนึ่งแม่ช้างโอเค แม่ช้างสูงส่วนสูงของเขานะคะนี่ส่วนสูงนะคะวัดจากพื้นขึ้นไปสูง3เมตร ส่วนคุณลูกช้างนะคะลูกช้างวัดจากพื้นขึ้นไปสูงเท่าไหร่คะ1เมตรนะคะ3เมตรกับ1เมตรถามเปรียบเทียบประโยคสัญลักษณ์ทำยังไงคะเด็กๆนำเลข2ตัวมาทำไมกันจำได้ไหม ถามเปรียบเทียบนำเลข3กับเลข1มา ลบกัน นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ3ลบ1เท่ากับสี่เหลี่ยมตรงช่องสี่เหลี่ยมไม่ต้องเขียนตัวเลขนะคะบรรทัดต่อไปเขียน3ลบ1 3ลบ1เท่าไหร่เขียนลงตรงนี้ ได้คำตอบเท่าไหร่ลงมาเขียนตอบข้างล่างด้วยตอบเป็นเลขอะไรคะเลขไทย เป็นไงคะวันนี้ยากไหมมี4ข้อไม่ยากนะคะบอกคำตอบไปแล้ว2ข้ออีก2ข้อทำเอง เนาะโอเคค่ะตั้งใจทำนะคะลบเลขดีๆนะคะระวังผิดบวกเลขดีๆนะข้ออื่นโอเคค่ะสำหรับโจทย์ปัญหาตอนที่1นะคะ เรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันวันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย